สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Luck กันนะครับ แซมกรีนฟิลด์เป็นหญิงสาวกำพร้าวัย 18 ปีที่เงอะงะ ซึ่งชีวิตเต็มไปด้วยความโชคร้าย และเพิ่งจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างอิสระมากจนทำให้เฮเซลเพื่อนสาวของเธอตกตะลึง ซึ่งกำลังจะถูกรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมในไม่ช้านี้ คืนหนึ่งหลังจากแบ่งปันพานินี่กับแมวดำ เธอพบเหรียญเพนนีนำโชคที่เธอหวังว่าจะมอบมันให้กับเฮเซลสำหรับสะสมสิ่งของนำโชคอื่นๆเพื่อช่วยให้เธอได้รับไปเลี้ยง วันรุ่งขึ้นแซมสังเกตเห็นว่าเหรียญนำโชคทำให้เธอโชคดีจริงๆ อย่างเห็นได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามในไม่ช้า เธอก็เสียมันไปโดยการทิ้งลงชักโครกโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่แซมคร่ำครวญถึงความผิดพลาดของเธอ เธอได้พบกับแมวอีกครั้ง และบอกแมวว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทำให้แมวตำหนิเธอที่เสียเหรียญไป แมวพูดได้ด้วยเฮะ แซมจึงเดินตามแมวไปตามประตูสู่ดินแดนแห่งโชคด้วยความตกใจ ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตเช่นภูตจิ๋วสร้างความโชคดีให้กับผู้คนบนโลก แมวชื่อบ๊อบบอกแซมว่าเขาต้องการเหรียญเพื่อใช้ในการเดินทาง และเขาจะถูกเนรเทศออกไป หากมีข่าวว่าเขาทำมันหาย บ๊อบและแซมตกลงกันเพื่อเอาเหรียญอื่นที่คลังเหรียญเพื่อนำไปให้เฮเซลก่อนจะคืนให้บ๊อบ บ๊อบใช้กระดุมจากแซมเพื่อส่งผ่านเป็นเหรียญขณะที่เธอย่องเข้าไปในดินแดนแห่งโชค โดยใช้เสื้อผ้าของเจอรี่ภูตจิ๋วส่วนตัวของบ๊อบ ตลอดการเดินทางแซมได้เรียนรู้ว่ามังกรจัดการความโชคดีได้อย่างไร และความโชคร้ายนั้นอยู่ภายใต้ดินแดนแห่งโชค หลังจากเกิดภัยพิบัติที่คลังเหรียญซึ่งทำให้เจอรี่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของแซม เจอรี่ใช้โดรนพิเศษเพื่อดึงเหรียญที่หายไปบนโลก แต่เสียงหึ่งหึ่งหายไปในชั้นระหว่าง ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างดินแดนแห่งความโชคดีและโชคร้าย แซมและบ๊อบไปที่ชั้นระหว่าง ซึ่งมียูนิคอร์นชื่อเจฟอาศัยอยู่ เจฟจัดการเครื่องที่เรียกว่าเครื่องสร้างโชคร้ายที่คอยดักจับจุดโชคร้ายแบบสุ่ม ซึ่งเป็นเครื่องจักรอีกเครื่องหนึ่งที่ส่งทั้งโชคดีและโชคร้ายมาสู่โลก เจฟบอกกับทั้งคู่ว่าเขาพบเหรียญนำโชคและส่งกลับไปที่คลังแล้ว อย่างไรก็ตามแซมตัดสินใจไปเยี่ยมมังกรโดยหวังว่าจะได้เหรียญนำโชคอีกเหรียญ มีมังกรชื่อเบฟแบ่งปันช่วงเวลาหนึ่งกับแซม โดยบอกเธอว่าสิ่งที่ดีกว่าสำหรับทุกคนจะเป็นอย่างไร หากมีโชคดีอยู่รอบๆก่อนที่จะมอบเหรียญใหม่ให้แก่เธอ อย่างไรก็ตาม เธอต้องเสียสละเหรียญนำโชคเหรียญนี้ไป เมื่อรู้ว่าบ๊อบกำลังจะถูกเนรเทศที่ทำเหรียญหาย เธอยังคงต้องการช่วยเฮเซล แซมและบ๊อบตัดสินใจที่จะปิดเครื่องมือโชคร้ายชั่วคราว เพื่อป้องกันไม่ให้โชคร้ายไปที่เครื่องสุ่ม ดังนั้นวิธีนี้จะทำให้เฮเซลมีโชคที่เธอต้องการเพื่อให้ได้รับอุปการะเลี้ยงดู อย่างไรก็ตาม จุดโชคร้ายเริ่มอุดตันเครื่องจักรของเจฟ รั่วไหลเข้าสู่ดินแดนแห่งโชค และทำลายหินนำโชคและหินนำโชคร้ายภายในเครื่องสุ่ม ซึ่งนำโชคร้ายมาสู่ดินแดนแห่งโชคและไปสู่โลก เมื่อเห็นเฮเซลไม่ถูกรับเลี้ยงเพราะเหตุนี้ แซมก็รู้สึกเสียใจ บ๊อบบอกแซมว่าไม่มีโชคหรือไม่ เฮเซลเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่มีแซมอยู่เคียงข้างเธอ แซมพบว่าสิ่งต่างๆสามารถแก้ไขได้ เพราะเธอพบความโชคดีในดินแดนแห่งโชคร้าย ระหว่างทางไปดินแดนชั้นระหว่าง เธอกับบ๊อบไปที่ต้นทางบาร์ที่ซึ่งบาร์เทนเดอร์ซึ่งเป็นรูทยักษ์ที่ชื่อรูตี้ได้มอบขวดแห่งความโชคดีที่พวกเขาใช้อยู่ พวกเขาเอาไปให้เบฟล้อมหินโชคดีและโชคร้ายขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตามในขณะที่เบฟสร้างหินโชคร้าย เธอสร้างหินโชคดี2ก้อน โดยต้องการสร้างโลกที่มีแต่ความโชคดีเท่านั้น ก่อนที่เธอจะวางมันได้ แซมบอกเบฟว่าผู้คนต้องการโชคร้ายพอๆกับโชคดี เช่น เพราะโชคร้ายทำให้เธอได้มาพบกับบ๊อบ และโชคร้ายกำลังช่วยโชคดีอยู่ เมื่อตระหนักถึงความผิดพลาดของเธอ เธอจึงยอมให้แซมวางหินนำโชค และทั้งดินแดนและโชคก็กลับคืนสู่สภาพปกติ ซึ่งแซมเห็นว่าในที่สุดเฮเซลก็ถูกรับไปเลี้ยง บ๊อบได้รับการเสนองานในดินแดนแห่งโชค แต่ตัดสินใจว่าเขาต้องการอยู่กับแซม1 ปีให้หลังครอบครัวของเฮเซลใช้เวลากับแซมและบ๊อบ เนื่องจากในที่สุดแซมก็ยอมรับความโชคร้ายของเธอ